ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวอ้ายเอ้ยตัวอื่นเยอะแยะไม่ยิงอ่ะ เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง Rampage ไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Baller กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าหุ่นเครปีกันอีกครั้งหนึ่งใน test ที่2นี้ครับผมเจ้าเครปีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเลย จะเป็นสาย support มากขึ้นครับผมเพราะว่าผมว่าเมื่อคราวก่อนเนี่ยนะ มันเป็น meta เกินไปมันใกล้เคียง meta เข้าไปแทรก meta ได้มากๆเลย คราวนี้ครับผมเขาก็เลยปรับ ค่าตัวเลขอะไรต่างๆ skill ต่างๆครับผมลงมาเล็กๆน้อยๆนะ เริ่มจากระยะการทำงานครับผม มันยังเริ่มต้นที่ระยะ300เมตร ถึง400เมตรนะผมไกลสุดนะถ้าเกิดศัตรูไอ้เพื่อนของเราเนี่ยหลุดพ้นระยะ400เมตรไป skill ก็จะ cooldown ครับผมก็จะถูกตัดการลิงก์ออกไป แล้วก็ระยะเวลาในการ heal ในการลิงก์นะครับผมคือ15วินาที แต่ว่า cooldown ผมเพิ่มจาก6วินาทีเป็น8วินาที ก็เพิ่ม cooldown ขึ้นมาอีก2วิแต่ว่าแบบ เวลา ลิงก์นี่โคตรนาน15วินาทีครับผมแล้วก็ damage ที่ได้จากการลิงก์นะผมจะเพิ่ม 15% แล้วก็ เพิ่ม speed นะครับผม 20% นะเพื่อนของเราและตัวเราเดี๋ยวจะเร็วขึ้น 20% เลยว้าวแต่ว่าแต้มต้านทานนะผมจะลดจาก100 point นะเหลือแค่50 point ครับส่วนการ heal เนี่ยจะลดลงจาก 2% ต่อวินาทีเป็น 1% ต่อวินาทีครับผมแต่แค่นี้ผมก็ว่าเพียงพอแล้วล่ะ ถ้าเกิด heal ไททันก็มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไงมันก็ได้ใช่ไหม ไททันมันก็ขึ้นเร็วครับผมเพราะว่ามันเป็น 1% ต่อวินาทีแล้ว skill 15 วินาทีก็เพิ่มขึ้นมา 15% เลย สำหรับหุ่นเล็ก heal ไททันนี่ผมถือว่ามันเยอะมากๆเลยนะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเครเปใน test ครั้งนี้มันจะ work ขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวเกมนี้team deathmatch นะครับผมด่านสปริงฟิลใหม่ เอาอะไรตรงไหนดี แล้วมองไม่ออกนะว่าตรงไหนมันคืออะไรไง ฝั่งนี้ครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราเพิ่ม speed ลองเพิ่ม speed ให้เพื่อนเราดูปึ๊บ เพื่อนเราจะซิ่งขึ้นไหม นะมีโลกีเรามีตาทิพย์มาพอดี เราชอบ <laughs> เฮ้ยล็อกเด้ล็อกเด้ อ้าวไม่โดนซะแล้วโอ้โห โอเคโอเคนี่หมอ เฮ้ยแบบแล้วมันแบบ นานเลยนะ300 เมตรก็ก็เป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับสายลุยนะ อย่างสมมุติถ้าเกิดแบบเป็นพวกเมนเดอร์หรือเทียอย่างนี้ผมว่ามันก็ใกล้กว่านะแบบคือว่ามันจะเป็นรัศมีใกล้ๆใช่ไหม แต่สำหรับไอ้หมอตัวนี้300 เมตรผมว่ามันก็ยังโอเค นานไง ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ดูไงโอ้โห อย่างจริงเขาน่าจะมีเพิ่มปุ่มแบบเลือกเป้าหมายของเพื่อนเราเนาะไม่งั้นเนี่ยสุ่มต้องแบบบิดตัวไปบิดตัวมา <laughs> อะไรไม่รู้ เน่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 เฮ้ยเฮ้ยนี่ไอ้โลกีมีตาทิพย์เดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ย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 มา โว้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 ตะวันนา เรียบร้อยเรียบร้อยไปเรียบร้อยไป มาโอ้เนี่ยเพื่อนเราอย่างเงี้ยนะ คือแบบนี่จะเอาตัวเนี้ยจะเอาตัวที่เลือดน้อยเนี่ย ทำยังไงอ่ะอ้าวลิงก์ไม่พออีกโถเอาใหม่เอาใหม่ครับผมไม่เอาไม่เอาสามารถกดยกเลิกลิงก์ cooldown ได้เลย แจ่มตรงนี้เลย แจ่มมากๆไม่ต้องรอแบบเฮ้ยรอ skill หมดก่อนแล้วถึงจะ cooldown อะไรอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว ถึงอย่างโอเคลิงก์เพื่อนได้เลยเห็นไหม เจ๋งมากครับ โอ้โห ว้าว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 น่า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 เฮ้ยเลยเดี๋ยวก่อนดิเอ้ยไปยิงข้างหลังเราทำไมเรา ไอ้นี่นี่ <laughs> เอาไป โอ้ยเป็นเลียเลยเหรอ แล้วจะยิงเข้าไปเนี่ยตัวอะไรโดดมาแมงมุม ให้โลกิกันนะโลกิยังอยู่นะวิ่งทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเฮ้ยหมอมีเลือดขอเลือดด้วยขอเลือดด้วย อ๋อ มันแอบเฮ้ยมันแอบเฮ้ย อ่ะพี่ห้าแดดไปลุยไปอ่ะลิงก์ไป แหวงเร็วสะใจไหม จะไปยิงทำไมวะเฮ้ย แล้วก็ระแวงหลังไง เรียบร้อยเรียบร้อยมังกรมีตาทิพย์ ว้าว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  โอเคเน่เน่ โอ้ยบุกหน้าครับบุกหน้าครับ เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป ไหนไหนนี่คือแบบเพียวๆตัวเดียวสบายใจเนี่ยไม่มีตาลุงไง ฟาร์มในเทสก็งั้นๆ <laughs> เนี่ยนะถ้าเกิดตาลุงโดนไปนะ เสร็จเลยนะเสร็จเรียบร้อยไป double kill ไป มีไหนอีกไหนอีก ไอ้นี่อ่ะฮิวเพื่อนเราก่อน โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยแนนมาแนนมาข้างหลังเห็นแวบๆเดี๋ยวก่อนนะเราเข้าไปใกล้ๆก่อน ไปทะลุเกาะทะลุเกาะเรียบร้อยครับหุ้ยแนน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 มาดูดิ นี่เราเพิ่มแนนเราเอาไม่ทันแล้ว cooldown ก่อนนี่เอริสเอริสนะเทพสงครามจ้า เราประชิดมุดโล่สิจ้า ดูกันนะเฮ้ยแนนเราไปไหนโอเคลิงก์ให้แนนแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยไป triple kill ไปนี่ฮะแล้วแนนเราก็จะอึดๆถึกๆนี่แล้วก็เดินเร็วด้วย เดินเร็วกว่าไอ้ตัวข้างๆ <laughs> ก็จะได้เปรียบเล็กน้อยนะ แต้มต้านทานก็เพิ่มขึ้นหรือสภาพถ้าเกิดไอ้แบบมีหมอเงี้ย3ตัวลุมฮิวตัวเดียวโอ้ยแนนมึงเอ้ยอมตะแน่ๆ <laughs> เฮ้ย มาครับนี่เพิ่มตัวนี้ก่อน โอ้โหนี่ตัวเดียวแบบยิงยาวๆเลยนะฉายยาวเลยนะ โอ้กระทิงมากระทิงโอ้โห โอเค โอ้ว้าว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 ทิ้งทิ้งทิ้งหูอู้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  เอายานแม่ใส่ลงไป โดนล็อกด้วยโดนล็อกด้วย ฟึ่มไปไหนอะ เนี่ยอันนี้ <laughs> คือยิงแล้วเหรอ มาครับนี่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 อุ้ยอุ้ยดีดดีดมันดีดอุ้ยกระเด็นเลย โอ้นู่นไปไกลเลยนะหมอ ไป ก็คือแบบถ้าเกิดแบบระเบิดตัวมันต้องไปเกิดบ้านไกลๆเลยนะ โหนี่แนนยังไม่ตายเลยตัวนี้นะเดี๋ยวเราช่วยอีกทีหนึ่งลิงก์ไปครับ นะเพิ่มต้านทานเพิ่ม speed เพิ่ม damage โอ้โหครบเครื่อง เรื่อง support โอ้ย ปืนแตกหมดแล้วอะเปลี่ยนตัวได้ไหม เกมนี้ลุยจุดสัญญาณครับผมด่านวอลเล่นะเอาอะไรที่มันดู support ดีวะ <laughs> อันนี้แล้วกันครับผม เป็นเครปี้ใช้ปืนกรดกับไฟ ไปแล้วกันเลยเพื่อนฝูง ไหนไหนมีตัววิ่งไหมมีตัววิ่งไหม โอโรจิไปเพิ่ม speed ไปเลย ไปเร็วเพิ่ม speed ให้แล้ว อ้าว พวกไม่เข้าอ่ะเฮ้ย <laughs> โอ้เสียของ ไม่ให้แล้วเอาคืน <laughs> มา ไปมาเลยแล้วเรา cooldown หลบแล้วครับหลบแล้วครับ เฮ้ยไม่น่าไว้ใจมันไม่มี last stand นะ ตัวอะไรแอบดูก่อนอ๋อเชลกำลังเข้าเสากลางใช่ไหม โอเคตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย มันไม่มาเอาเสากันเลยอุ้ยเฮ้ย อ๋อคือเน้นยิงเน้นยิงกันโอเคมา เน้นยิงก็ได้นั่นสเปกเตอร์โดด นะครับผม ได้ข่าวว่าหายตัวแค่2 วินาทีเนี่ยตอนนี้เราเนี่ยฮะ <laughs> เสร็จพี่ง่ายๆไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ง่ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปืนแดงนะปืนแดงนะ โว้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคคิวไปคิวไป อ่ะ โว้โว้โว้โหเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย บีฮิมอสเหรอบีฮิมอสเหรอ มา นี่เราลองใช้ของตัวเองครับผมไม่ให้เพื่อนดูสิมันก็น่าจะ วายวายปืนแดงปืนแดง เฮ้ยเฮ้ยนี่เครปีเครปี โดนล็อกเลยเสร็จกัน แต่ปืนเราแรงนะปืนเราเป็นเอ้ยเอ้ยแย่ <laughs> โอเคครับผมมานี่ต้องเจอลำโพง โอ้โห เน่เน่ลำโพงไปกินลำโพงไปกิน มีบีฮีมอสนะบีฮีมอสนะ อ้าวกระสุนหมดเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ มุดโล่ก่อนมุดโล่มุดโล่ โหแล้วแบบ ยิงมุ้งมิ้งมากอ่ะ โอเค เรียบร้อยไป โว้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  เยเกอร์เยเกอร์เชลด้วยโอ้โหบีมอสอีก เอามามามา อุชยอ อุชยอเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮิวก่อนฮิวก่อนมาฮิวก่อนฮิวฮิว โอเคครับ อุ้ยเชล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  เสร็จการเสร็จการโอ้โหท่วมท้นเลยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวไอ้เอ้ยตัวอื่นเยอะแยะไม่ยิงอ่ะ เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง Rampage ไป Rampage ไป เฮ้ยเฮ้ยหมอหมอนั่นเสร็จอีก เนี่ย เยอะจัดเยอะเกิน โอเคครับเราเอาอะไรดี นี่ละกันสคาวครับผมใช้จรวดไฟเลยมีล็อกด้วยนะ ไม่มีตัวไหนอยู่ใกล้ๆระยะเลยแบบให้ช่วยได้อะ <laughs> ขอช่วยหน่อยอยากช่วยโอเคเข้าระยะแล้วครับ หมอหมอหมอไปไหนแล้ว เสร็จดีอย่างเงี้ยฟ้าไม่มีโล่ไม่มีโดรนน่ะ มันก็งั้นๆแหละบอกไปก่อนบอกไว้ก่อน ลิงก์ตัดลิงก์ก่อนครับผม เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเหมือนไททันไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหมิงเมตรเมตรเมตร งาน่า อุ้ยกระสุนหมดแล้ว หลบแล้วโอ้โหโอ้โห อานะอานะอุ้ยมันบินมันบินมันบิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮิวเพื่อนเราก่อน ลืมหน้าที่อ้าวลืมไปครับผม เราลิงก์ตัวนู้นอยู่มันยาวไง5 วินาทีลืมเลย ว่า skill มันใช้อยู่นะไอ้ลิงก์ไปวิกาลาฮัทด้วยโอ้ยมุ้งมิ้งน่ารัก มาครับผมฟ้าฟ้า น่ะโดนล็อกนี้ก็เสร็จ เรียบร้อย พอไม่มีพลขับไม่มีอะไรมันก็แบบเป็นหุ่นที่แบบไม่ meta มันก็ธรรมดานะ แต่พอมีโดรนเข้ามาประกอบมี นักบินที่มันโหดเกินไป มันก็เลยทำให้เป็นแบบโคตร meta เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มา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  จะไปไหนจะไปไหน โอ้ โอ้เฮ้ย ระเบิดไปเรียบร้อยไป ลิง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  ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเอายานแม่ใส่ไปก่อน ล็อกไหมไม่ล็อกมันไม่มีโดนนี่หว่า <laughs> ไม่มีโดนล็อกอ่ะ ก็เลยยาวๆเลยอ่ะ ไล่ระเบิดสักทีระเบิดโอ้โหระเบิดนี่ไงนี่ไงต้องเจอของใหญ่เข้าไปไง อุ้ยเพื่อนเราโอ้โหไททันเยอะขนาดนี้ มาครับมาครับล็อกไว้ล็อกไว้นะเปลี่ยนเป้าจ้าเปลี่ยนเป้าจ้า <laughs> โอ้ยเสร็จหลบหลบหลบ เรียบร้อยเลยจ้ะ โอเคโอเคเราเอาอะไรดีนะ เอานี่แหละครับผมแมกนิต้า แต่ติดลาแล้ว ล็อกเป้าหมายไว้ก่อน รอแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนายก็จะได้พบกับความสุขสุดยอด ไปเลยบินไปเรียบร้อยอุ้ยใกล้ไปใกล้ไปครับโอ้พี่เฮดิสครับ มาครับมาครับ เรียบร้อยไปครับอุ้ยแนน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  โอ้โอ้โอ้ได้ไหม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 ทันไหมทันไหมทันไหมเพื่อนไม่ทันเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหลบก่อนโอ้โหฮอกมาฮอกมาอ่ะฮอกลงแล้วนี่ โอ้ยมุ้งมิ้งเลยนุ่มๆนุ่มๆ แต่พี่เอาบีฮิมอสไปก่อน เรียบร้อยครับไป เอามิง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  ว้าวอ้าว <laughs> โอ้ยตายกันตายต่อหน้าต่อตา <laughs> ตายสงบศพฟ้าฟ้าโอ้ ครับผมฮิวนี่ไปก่อนเลยชลังก้าเราจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยแนน2ตัว เฮ้ย เฮ้ยหมิงด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเราต้องช่วยเพื่อนเราได้ไหม คูลดาว8 วินาทีโถ ไอ้หมึกไอ้หมึก โอ้โอ้โอ้แล้วแบบ ฮิวไปก่อนฮิวชลังก้าได้ไหมเนี่ย 15% 15 วิ <laughs> วิละเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ได้มั้ง โอเคไอ้หนูไอ้หมึกแหมเกี้ยวกลานะเพลินเลยนะหมึกนะ โอ้โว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 ้ ป้าบเขาให้ครับ อือหือ ว้าวเนี่ยแต่เราได้คิว <laughs> เอาไปก่อนเอาลิงก์ไปก่อนโอ้โอ มา มาจ้ามาจ้า อู้ ไททันใส่ลงไปไอ้ยันแม่ใส่ลงไป ฟึ่ม ไหน โอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงชลังก้าครับฮิวก่อนครับ นี่ฮิวแล้วเพิ่ม damage ให้ด้วยตั้ง 15% เนี่ย โอเค โอเค ไม่ให้แล้ว <laughs> ตัดแล้วตัดลิงก์แล้ว นี่เดี๋ยวให้ฮอกก่อนให้ฮอกก่อนฮอกแย่ฮอกแย่เอาลิงก์ไปก่อนเพื่อนลิงก์ไปก่อนเพื่อน โอเคน่าจะจบแล้วล่ะครับเรียบร้อย yes โอเคโอเคไหนไหนไหน ดูสกอร์ซะหน่อยสิก็ได้อยู่นะ โอเคครับผม2,700,000นี่โอ้โห นี่หมอนะเนี่ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมผมว่าไอ้ใน test นี้นะ มันโอเคครับผมแม้ว่าไอ้แต้มต้านทานต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะว่าเขาคงคิดว่าถ้าเกิดมาเนี่ยไปรุม heal พวก Revenant Fenrir สายแท้งต่างๆเนี่ยผมว่ามันจะเกิดปัญหาแน่นอนมันจะทำให้เกมไม่สมดุลนะเขาก็เลยลดแต้มการป้องกันลงมาครึ่งนึงเหลือ50แต้มเท่านั้นเองครับผมแต่ว่าไปเพิ่ม damage จาก 10% เป็น 15% แทนผมว่ามันค่อนข้างโอเคและระยะลิงก์เนี่ยที่300เมตร ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบใกล้เกินไปนะเพราะว่าคิดดูสิอย่างพวกเมนเดอร์พวกไอ้พวกเทียใช่ไหมระยะมัน100กว่าเมตรอะไรอย่างงี้75เมตรครับผมมันต้องอยู่ในรัศมีใกล้ๆเพราะว่าแต่ว่าอันนั้นไอ้พวกนั้นมันก็จะฮิวได้เป็นกลุ่มใช่ไหมแต่นี่ลิงก์เป็นตัวแต่ว่า ลิงก์ของมันเนี่ยมันส่งอะไรไปหลายๆอย่างครับผมมันก็เลย ขอแค่ระยะ300เมตรผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ ผมว่ามันโอเคนะไม่โหดเกินไปไม่ได้ง่อยเกินไปครับผมแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ติดด้วยแหละว่า หมอเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเป็นอาวุธที่ระยะใกล้อาจจะเป็นนี่ปืนไฟหรือปืนกดอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะโอเคหรือไม่ก็ให้มันแบบไกลใกล้แต่ว่าแรงเท่ากันอย่างพวก เลเซอร์น้ำแข็งพวกไอ้พวกแมกเนต้าอย่างเงี้ยโอเคครับผม ผมว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวส่วนเชลเดอร์นี่ก็ ออดๆไม่ผ่านจริงๆครับผมมันไม่แรงเลยนะมันเป็นอาวุธ tier 3ครับผมแต่ว่ามัน ไม่ work จริงๆ <laughs> ดู Panther มันโคตรแรงแต่ว่าไอ้ตัวเชลเดอร์เป็นซีรีส์เดียวกันแต่ว่าไม่รอด โอเคครับผมเพื่อนถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแต่พรุ่งนี้ผมจะมีคลิปของปืนใหม่ล้วนๆเลยครับเพราะว่า ในอัปเดตนี้มันจะมีทั้งหุ่นใหม่ทั้งโมดูลใหม่ทั้งปืนใหม่ทั้งยานแม่ใหม่ ผมก็เลยอยากจะแยกไปเป็น2คลิปดีกว่าคลิปนี้เป็นหุ่นใหม่เพราะว่า รายละเอียดของหุ่นใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันไปนะ ในคลิปต่อไปครับผมพรุ่งนี้ผมจะมีทั้งปืนทั้งโมดูลแล้วก็ทั้งยานแม่มา เล่าให้เพื่อนๆฟังเล่นให้เพื่อนๆดูครับผมมาสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ เครป